สิพาพี่น้องมาเบิ่ง พริกที่อบแล้วครับผม ที่อบแล้วเอามาตาก ไปผัดครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสมาเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆนี่ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนกระหล่ำ สวนกระหล่ำสวนนี้ ผมเคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงครับผม เคยให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงดอก เพิ่นปลูกช่วงปลูกได้ประมาณ 4-5 มื้อมั้งชุดก่อนครับ แต่ว่าตัวนี้ปลูกไว้ บาดนี้มันได้อายุประมาณเดือนครึ่งครับ ประมาณเดือนหนึ่งกว่าๆครับนี่ พี่น้อง งามคือหยังนี่ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ เพิ่งได้เดือนกว่าเด้ครับนี่ครับ หญ้าบ่ได้มีเลยพี่น้อง ขนาดเพิ่นบ่ได้ ขนาดบ่ได้ปูผ้ายางนี่ครับนี่ พี่น้อง สิพาพี่น้องเบิ่งใกล้ ใบหยอกใหญ่เลยครับผม เขียว โอ้ย งามแต่สะออนครับ ครับผม เนี่ยครับ เขาเล่นปุ๋ยหลายครับ พี่น้อง ดินจนเขียวครับ หญ้าบ่ได้มีเลยครับ นี่ ช่วงที่ผมมารีวิวให้เบิ่งชุดก่อนนั่น ได้อายุประมาณจัก 4-5 มื้อ ปลูกได้ 4-5 มื้อมันติดเร็วครับผม เนี่ย ตอนนี้เดือนกว่าครับ ประมาณเดือนครึ่งครับตอนนี้ครับ นี่พี่น้อง ขอบคุณครับ ช่วงนี้กำลังผัดแซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดไปผัดแทนผักคะน้าได้ครับผมนี่ พี่น้อง เบิ่งครับผมครับ ครับ พี่น้อง เอาไปผัดครับพี่น้อง ช่วงนี้ เป็นผักคะน้าได้ครับ ช่วงนี้ เบิ่งบ่มีไอ้ฮอยแมงฮอยหยังเลยพี่น้องครับ บ่ค่อย นี่ครับ งามๆ เขารักษาได้ดีแฮงนะครับผม ฉีดยาบำรุงปุ๋ย ปุ๋ยนี่ใส่จนเขียวครับดินแนม ครับ สัมพองามครับ จักปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ย ขี้ควายหมดครับปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยเคมีเขาใส่ครับผม ใส่แล้วใส่อีก ก็มาฉีดยาครับผม แล้วก็ช่วงมันใหญ่จักหน่อยกับจะเป็น ย่างใส่ปุ๋ยหยอดร่องนี่ครับพี่น้อง เดินไปตามร่องนี่ครับจะได้ใส่ปุ๋ยจักหน่อยครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้ผมเคย รีวิวพี่น้องเบิ่งแล้วทีนึงนะครับตั้งแต่น้อยผมครับอายุตั้งแต่4-5 มื้อครับผม เบิ่งพี่น้องปลูกใส่ ช่วงกลางสวนกลางสวนเขาจะมีหลุมศพเกาหลีพี่น้อง เป็นหลุมศพบรรพบุรุษคนตายเขาครับจะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ เขาจะแต่งหลุมศพดีๆนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เฮ็ดนี่ครับ ส่วนมากเขาจะไว้ที่สูงครับหลุมศพ อยู่ทั้งภูเขาสูงๆไปทั้งครับพี่น้อง อันนี้เอาไว้กลางสวนเจ้านี่แต่ว่าก็เอาไว้สูงอยู่ครับ ตัวนี้ มองทางสูงเขามักเอานิยมไว้แต่ก็แต่งให้บรรพบุรุษเขาอยู่ดีครับผมครับ ตัดยงตัดหญ้า ก็ เวลาตัดหญ้าก็จะจ้างคนไทยนะครับ หรือว่าเขาตัดเองครับจ้างไปตัดหญ้าครับนี่ครับจ้างตัดหญ้าหลุมศพครับนี่ครับ เพิ่งหลุม สิพาพี่น้องเบิ่งอีกหลุมหนึงข้างเทิง พอได้มาก็สิพาไปเบิ่งทั้งสองอย่างเลยเบิ่งผักแล้วก็เบิ่ง หลุมศพครับพี่น้อง เบิ่งเขาแต่งดีพี่น้องว่า เป็น คันพวกคนมีเงินเนี่ย ก็สิเป็นจังซี่ครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวคุณมาเบิ่งกันครับ ไอ้นี่ก็สิเป็น คนมีเงินเป็นคนระดับหนึ่งอีกมั้งครับ คนระดับหนึ่งอีกครับที่เขาเจ้ามีฐานะขึ้นมา นี่ครับเฮ็ดดีบ่ครับ นี่ก็คือหลุมศพเขาครับ ครับ แต่ว่าบางหม่องนี่ จะเอาร่วมกันไว้หลายครับเป็นของหมู่บ้านเลยนี่พี่น้องเป็นลักษณะนี้แหละ แล้วก็จะมีหม่องว่างกระดูกครับหม่องว่างกระดูกเอาไว้ครับพี่น้อง นี่ครับเอาดีบ่พี่น้องว่า นี่ครับขออนุญาตเด้อ ครับผมขออนุญาตเพิ่นแล้วครับ มาถ่ายเพิ่นครับผม นี่ครับ ถ้าแบบหมู่บ้านใหญ่เขาจะร่วมกันแล้วก็เฮ็ดทำความสะอาดซอยกันนี่พี่น้อง จะมีหลายๆหลุมหม่องไว้กระดูกเขาเป็น จุดเป็นจุดเป็นจุดร่วมกันอยู่หม่องเดียวนะพี่น้อง ครับผมเนี่ยพี่น้องครับ ก็เฮ็ดดีดีครับผม ครับ สะอาดแห้งครับ เกลี้ยงครับผม ได้เบิ่งสองอย่างเลยพี่น้อง ยังทางขึ้น ได้เบิ่งกะหล่ำนำได้เบิ่งหลุมศพเกาหลีนำครับ เดี๋ยวมื้อใดพ้อของพวกคนมีเงินสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับสิลงให้พี่น้องเบิ่งนำกันอยู่ดอก มันจะมีหลุมศพที่คนเขาเจ้ามีตังอีกชั้นหนึ่งครับ เขาเจ้าเฮ็ดดีแฮงครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง ไปเบิ่ง กะหล่ำต่อครับพี่น้องครับผม เบิ่งกะหล่ำต่อ ครับ ตัวนี้ครับผม ชิบ นี่ครับ กะหล่ำครับ เขาปลูกอะ ได้ราคานำเด้ครับพี่น้อง หัวหนึ่งหัวใหญ่นะครับ หัวหนึ่งนี่ เสี้ยวเดียว เสี้ยวน้อยๆ เสี้ยวละ 2,000 พุ้นนี่ครับ 2,000 ก็ 50 บาทแม่นเฮาครับ ถ้าเป็นเครื่องหนึ่งนี่ ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็ตกประมาณ หัวละ 6,000 ครับ 6-7 พันก็มีเด้ ช่วงมันบ่มีนี่ครับผม นี่ครับ เนี่ย เขาขายในมาร์ทกันครับ หัวละ 6-7 พันนี่ ก็ตกหัวละ 140 50 บาทนี่ครับ นะครับ นี่ครับ พุ้นครับ เขาลงทุนหลาย แต่เขาก็ได้คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ ลงทุนหลายแต่ว่าก็ขายได้ราคาดี เขาก็คุ้มค่าเขาแหละครับผม จักยา พวก ยา ปุ๋ย เริ่มตั้งแต่ ไถพุ้นละครับ ไถมาใหม่ๆ พุ้นนี่พี่น้อง ไถ ช่วงไถปั้นนี่ ปั้นดินนี่จนละเอียดเลยครับนี่ ดินนี่ นี่ครับดินนี่ ปั้นจนละเอียดครับ ปั้นละเอียดสองรอบสามรอบ เดี๋ยวจั่งมาปลูก จ้างคนปลูกอีกครับ ลงทุนหลายครับ ครับพี่น้อง เขาลงทุนหลาย แต่ว่าผลผลิตของเขาเจ้าออกมาก็ได้ดีอีหลี เวลาเขาขายนี่คุ้มค่าเลยเด้ครับ นิดหน่อยหนึ่งก็ได้เงินหลายเด้ครับพี่น้อง เป็นตารวยอย่างนี้ตัว แต่บ่ว่าจะเป็นรวยแล้วก็รวยอีหลีครับ บ้านเขาเจ้าส่วนมากก็จะมีคนมีเงิน มีแต่คนมีเงินครับ เกาหลีครับ นี่ครับ คลิปที่ผมถ่ายลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ จำ ผมเคยบอกพี่น้องแล้วว่าเป็นคลิปที่อยู่เกาหลีครับผม คนที่เข้ามาเบิ่งในคลิป ใน ช่องของผมนี่ จะได้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรครับผม นี่ครับ ไว้หน่อยก็ได้หลายนะครับพี่น้องเนาะ ก็นำไปประยุกต์ใช้เอา เกี่ยวกับพวกการเกษตรการปลูกนั่นการปลูกนี่หรือว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับคนที่อยากมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะพี่น้อง นี่ครับว่าการใช้ชีวิตอยู่เกาหลีเป็นจั่งใดการทำงานทำการเนี่ยเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง คนที่เขามาเบิ่งในคลิปผมนะ ก็ ผู้ใดที่คิดอยากมาเฮ็ดเกาหลีก็ เข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของผมเบิ่งเพราะว่าผมจะลง การใช้ชีวิตในเกาหลีนี่นะครับวิธีการเฮ็ดงานให้การ เพื่อนร่วมงานอิหยังหมู่นี่นะครับ นะครับ คนที่ อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรก็เข้ามาเบิ่งครับผม จะได้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรเอาไป ต่อยอดนำไปต่อยอดหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอิหยังไปแก้ไขใส่ในของเจ้าของเองก็ได้นะครับ พี่น้อง ครับผม ลองเบิ่งครับเข้ามาเบิ่ง เข้ามากดติดตามเบิ่งพี่น้อง จะได้ความรู้อยู่ครับผม ครับเบิ่งพี่น้องครับ งามครับ งามแฮงครับผม พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ ทั้งสวนนี่ล่ะ ถ้าบ้านเฮาปลูกได้จังซี่เนี่ยถ้าเป็นราคาเนาะครับเนาะ โอ้สุดยอดครับ บอกคำเดียวว่ารวยเลยพี่น้อง นี่ครับ หัวหนึ่ง เอาหัวหนึ่งขั้นเป็นหัวละ7,000เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดเบิ่งครับ หัวละ7,000นี่หัวละ100เอาง่ายๆหัวละ200พี่น้องไปบ้านเฮาหัวละ770หัวละ200ครับประมาณ200บาทครับผม ถ้าตีหัวละ200พี่น้องว่ามันมีจักหัวครับนี่ครับ นี่ครับ แถวหนึ่งมันมีเป็นร้อยหัวครับ แถวหนึ่งนี่ แถวหนึ่งยาวเป็นร้อยหัวนี่พี่น้อง วันนี้มีจักแถวพี่น้องขึ้นมาครับหมดสวนครับผม คิดเบิ่งซ้ำนี้นะครับ เขาก็จะคุ้มค่าละคุ้มราคาคุ้มกับ ไอ้ที่เขาลงทุนไปนะครับผมพี่น้อง ครับงามครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งเนี่ย ที่ผมเบิ่งในคลิปเอาไปประยุกต์ใส่เบิ่งครับเอาไปนำไปต่อยอดของเจ้าของเบิ่ง ผมก็คิดอยู่คือกันครับ ถ้ากลับบ้านก็สิเอาลองเอาไป ใส่เอาไปเฮ็ดเบิ่งครับผมนี่ โอ้ครับผมพี่น้องเบิ่ง งามแฮงนี่ครับผม มาจังสี่ก็มาร้อยทายเอาครับผม ว่างๆตอนเที่ยงก็มาร้อยทายเอาในคลิปนี้ก็เลย เวลางานก็ ถ่ายบ่ได้ครับผมเกาหลีมันเขียวครับ เขาเขียวเฮ็ดงานครับ พี่น้อง เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าให้พี่น้องเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อยังไงก็ได้ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆหรือว่าคลิปที่มีสาระความรู้ดีให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับผม